สวยตายแหละอีอีหน้ากระปุก
อีลูกกระปัก
อีหน้าถนน
อีคนสองคอง
อีหน้ากระดอง
อีหนองกระดี
อีหน้าเรือจ้าง
อีหาเรือแจว
อีหน้าประเจว
อีเม็ดไปจี
เม็ดปุ๋ย
อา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 กูจะไปเมืองเพชร
ไปทำไม
กูจะไปซื้อแบะเอาสเจบุ้งเก๋กูจะไปเมืองเพชรกูจะไปซื้อแบะเอาสเจบุ้งเก๋เอามาเกี่ยวตรงนั้นเอามาแยงตรงนี้เอาให้นางตัวดีมาหายขัน
เออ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 เอยเออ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 เอยกูจะไปพัทลุงไปซื้อเอาซุงมาสักเจ็ดแปดแพ กูจะไปพัทลุงไปซื้อเอาซุงมาสักเจ็ดแปดแพเอามาทิ้งเอามาตำเอามายำเอามาแย่อีสาน่ะแน่มันหายคัน
เล่นสูงเลยเหรอ
เออ
เสียของหมด
อย่างมึงต้องเล่นซุง
ยอมไม่ได้อย่างเงี้ยต้องโดนตบ
เฮ้ยหยุด
โอ้โห พี่มากหน้าเปียกไปเยอะเลยอ่ะ
สนตีนกู เฮ้ยอะไรกันนักกันหนาเนี่ยเอะอะโวยวายคนจะหลับจะนอนพักผ่อนมึงมาร้องเพลงอะไรกัน
พี่มากฉันไม่ยอมนะ
อะไรเนี่ยอะไรนักหนาเนี่ยหน้าจ๋า
เขาไม่ยอมนะจะต้องให้มันมากราบตีนขอเข้ามาค่ะมันจะเอาเบ็ดมาเกี่ยวของข้าพี่
เอาเบ็ดไปเกี่ยวเขาทำไมอ่ะ
อ้าพี่มาข้าก็ไม่ยอมนะพี่ต้องจัดการให้ข้าด้วยนางนาคอ่ะมันจะเอาซุงมาถลุงของข้าพี่คิดดูใช้ซุงของข้ากวงหมดแล้วของพี่ก็เล็กนิดเดียวอ่ะ
เอา โอ้ย
เขาไม่ยอมนะ
นี่โอ้โหจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยทะเลาะกันได้ทุกวี่ทุกวันมีเวลาไปทำอย่างอื่นกันบ้างไหมนอกจากมายืนทะเลาะกันเนี่ยฮะ
คืนนี้พี่มากต้องเป็นของข้าข้ามาก่อนพี่มากต้องนอนกับข้า
โอ้ มาก่อนมาหลังมันไม่สำคัญหรอกเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคืนนี้ต้องเป็นของข้า
เฮ้ย
โอ้ยยังไงก็ต้องเป็นของข้า
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆเอาอย่างนี้ตัดสินเลยเพื่อความยุติธรรม คืนนี้ พี่จะนอนกับหน้าเขา
ไม่ยอมอะพี่มา
คืนนี้นะข้าจะใช้ทีเด็ดนะให้พี่มากลืมเองไปเลย
ข้าไม่ยอมจริงๆนะพี่มา
เอ้ย เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
นางนาค
เฮ้ย
คืนเนี้ยพี่มาจะต้องเป็นของข้า
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้พี่มากจะต้องเป็นของข้าคนเดียว
โอ้ย
อย่ามาขึ้นเสียงกับข้านะนางนาคพี่มาก็เป็นของข้า
โอ้โห
ไม่
เอา
คืนนี้พี่มากต้องเป็นของข้า
เอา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  เอาไปไกล
อะไรนะ
เอาไปไกล
อะไรนะ
เอาส้นตีนไปไกลๆโอ้ย กระทืบเข้ามาได้ไปหมดกระดูกดังกรวบครับกรอบแก๊บ อุ้ยเอาอย่างนี้พอเลยทั้งสองคน นาค ไปขัดท่าน้ำมาคอย
โซน่าน่า
ไปขัดระเบียงหน้าบ้าน
เขาก็เลยเหรอ
แยกกันไปคนละทางเลยเจอไม่ได้กัดกันทุกทีไปขัดระเบียงไปขัดท่าน้ำไป โอ้ย
พ่อ
เอาไอ้แดง
สงสารพ่อมากจังเลยอะ
แดงเลย
ทำไมพ่อไม่เลิกกับอีนางมะข่อยอะอยู่กับแม่นาคคนเดียวอะ
โอ้ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกไอ้แดง นางมะข่อยนะเขาเป็นคนต่างบ้านต่างเมืองนะถ้าพ่อทิ้งเขาไปเขาจะไปทำมาหากินอะไรล่ะลูก เเราได้เขาแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบเขาเองก็เหมือนกันนะโตขึ้นมาจะมีเมียมีเมียเดียวพอนะลูกนะ
ครับ
อย่ามีเยอะมันปวดหัว เนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ จะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับ นั่นก็คือช่อง RightComedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดปุ่ม subscribe กดเลยครับกดเลย ปะโทกดเลยดิ เออ ไปละ บาย